DMH reset DMH reset เพื่อน
ทุบได้ชุบ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
สนับสนับสนับ
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
มึงไหวหรือเปล่า
ชุบลูกไปไปให้หมด
ไหวไหวมึงไหว
พี่จะชี้แจงอะไรมา
มาแล้วนะเขามาแล้ว
แต่เขามาแล้วนะ
เออเออเออลงแป๊บนึงรวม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  น้องๆมีสติอย่าทำอะไรที่มัน ไม่ดีอ่ะเตือนสติตัวเองไว้เสมอย้ำคิดย้ำทำก่อนจะพูดอะไรต้องคิดก่อนพูดไม่ใช่พูดเพราะด้วยอารมณ์นะครับมีสติไว้นะ ไม่มีใครโดนใบนะครับโอเคไหม
ครับ
อ่ะไป
เขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ไป
โว้โว้
มาไวซะอีกไอ้เหี้ย
ยิงอยู่
ยิงเรายิงเรา
มันจะใช่ให้เราใช้ยาป่ะ
ยิงนะลงพยิง
ไป อย่าเมออย่าเมอ
คุมปืนไว้ บนรถ
รู้ตัวว่าลึกวิ่งขยับกลับมาหาวงเพื่อนนะ
ไปดูเพื่อนดูเพื่อน
อย่าไปลึกนะอย่าไปลึกนะกินยากันด้วยกินยากันด้วยกินยา
ปืน
ตัวว่าลึกรู้ตัวเองนะ
ปืนบนรถนะ ปืนอย่าลืมด้วยปืนอ่ะปืนอ่ะบนรถอ่ะ
กินยาแล้วกินยาแล้วนะกินยากินยากินยา
คนจะชุบไม่ต้องกินยากันคนจะชุบไม่ต้องกิน
มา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 ค่อยๆมาแพ็คมาเนี่ย
สวยสวยสวย
มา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 ไปวิ่งจะไปมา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 
เอาเดเอาดิ
ไปไปไปเยอะๆโดนลูกกลาง
จะชุบให้จะชุบให้เด้งหน่อยเด้ง
ตาย
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
เฮ้ยถ้าตายชุบได้ชุบนะเว้ย
DMH reset DMH reset เพื่อน
ทุบได้ชุบ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
สนับสนับสนับ
ชุบน้าหน่อยชุบน้าหน่อย
เอาพี่เลยดิ
เอาลง
ชุบเพื่อน
ชุบตะโกนหน่อย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
มึงไหวได้ประเทศมึงไหวชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อน
เก็บตัวชุบไปหมดดิเก็บตัวชุบมึงเก็บตัวชุบ
เฮียไอ้หนาอย่าเล่นนะ
ตายเลย
เอามีดีกว่าเฮีย
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
มึงไหวหรือเปล่า
ชุบลูกไปไปให้หมด
ไหวไหวป่ะมึงไหวป่ะ
เอามาลดเอามาลดเอามาลดมึงไหวชุบลูกตัวชุบลูก
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
ตัวชุบลูก
พี่ไทยพี่ไทยเด้งหน่อย
ปากูเว้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เก่งเฮียอะไรสัตว์เฮีย ปากู
มึงไหวหรือเปล่ากูด่าไหม
มึงไหวปะไอ้สัตว์ถาม ไอ้มึงมึงเอาไอ้เวทดิเวทเวทหลัง
เออไรแล้วกูขึ้นรถกูรอช่วยเพื่อนได้ไอ้เหี้ย ไหวจิว ถือระเบิดเลยตัด ยิงยางยิงยาง ยิงยางยิงยางยิงยางรถมัน เชี่ยรถมันอะไรวะได้สัส
รถพี่วะ พี่สวย
เฮ้ยมึงชนรถไอ้รถไฟฟ้ามันดิโคตรแรงเลยเหี้ยขอซ่อมรถแป๊บนึง
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วยิงหมดแล้วยิงจะหมดแล้วสามสิบนัดยิงจะหมดแล้ว ยิงจะหมดแล้วกระสุนหมดแล้วชุบเพื่อนชุบ
มีนะกระสุน
ชุบชิบหายไว้วอดหมดแล้ว
อะไรพวกมันเหรอ
ยิงจะหมดแล้ว เรากระสุนเพิ่มมัน
ไอ้ชมเดบ๊อบ
เห็นป่ะพี่ตัวดอก
ไหนไหนไหนตัวฝั่งไหนฝั่งไหน
พอตบพอตบ
อะไรใช่ป่ะยิงมาดิไล่ยิงมาดิ
ฝากด้วยฝากด้วยเดี๋ยวจัดการให้
ตายหนึ่งมันโดนปั๊บตายหนึ่งพี่
โอเคสวย
เอามันล่วงผมยิงไว้ผมยิงไว้อยู่
เพื่อนเราอยู่เพื่อนเราอยู่เพื่อนเราอยู่
เพื่อนเรา
ยิงไว้ผมยิงไว้
เอาคนหนึ่งอะโชคโชคยิงเพื่อนตอนชุบหน่อยดิเพื่อนมาพยายามชุบอยู่เว้ย
ได้พี่ได้ได้
รถไฟฟ้าเนี่ย
กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบ เอารถมาโฟน
เชี่ยดอกเดียวพังเลยสัตว์ ของซ่อมไม่มีแล้วด้วย ไอ้บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
เล่นกันประจำ
เอากล่องซ่อมให้กูดิ
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันมัน
พี่ผมไล่ชนอยู่นะตอนเนี้ย
กล่องซ่อมกล่องซ่อมกล่องซ่อม ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เอาคันที่ได้แน่ๆเอาคันที่แบบว่าได้แน่ๆที่มันหลุดออกมา เห็นปะเริ่มออกไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หมดหมดพี่
ครบหน่อย มึงจะยิงหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
เสร็จแล้วมันจะลุก
พี่ เจ็บแล้วพี่ลมมันเจ็บจัด
ไอ้กล่องซ่อมซื้อแล้วเนี่ยวะกล่องซ่อมอ่ะ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบเคสเคส
ตรงนี้มีปะ
ตรงบ้านบ้านไอ้แซฟได้ลุง
ตรงข้ามตรงข้าม
บ้านไอ้แซฟ
กับไอ้
ไหนได้ปะคนนึง
ขอไปด้วยลูกขอไปด้วยลูก
พี่บ๊อบไปเลย
แถวบ้านฟาเต้แล้วเคสบ้านฟาเต้เยอะมาก
ข้างบนนะตอนนี้น่าจะไปทางเส้น
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
เฮ้ย
ตรงจุดนั้นน่ะจุดนั้นน่ะมันห่อเพิ่มป่ะ
มันห่อพี่มันห่อมันห่อมันห่อเพิ่มเยอะ
น้อยมันน้อยเราเรามาเอาตรงนี้ก่อนเรา
รถกูเป็นไรวะ เฮ้ยรถกูเป็นไรอ่ะ
ถ้ามันน้อยอ่ะมาเคลียร์ตรงที่จุดจุดเคลียร์เพื่อนก่อน
รถกูเป็นไรวะ
เพื่อจะได้เบิกรถไปช่วยเพื่อนได้
รถกูเป็นไรวะ รถกูเป็นไรอ่ะ ขับเองอ่ะ
ขับกลับฝั่งนี้หมดเลยขับกลับอีกฝั่งนึงหมดเลย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยขับเองหมดเลยเนี่ยเอ้า แล้วลงรถไม่ได้ด้วยน่ะ
เดือนแล้วรีเบิร์ทีวีเลย
เป็นเฮียอะไรวะเนี่ย
รถพี่บักป่ะพี่
เออไปส่งกูดิ ขึ้นไม่ได้ เอารถอ่ะ
เลยพี่ตรงตีลิงตรงตีลิง ที่ขับอยู่หน้าตีลิงเลยพี่ คุมเขตเป
ทำไรสม
จะช่วยนะไอ้รถไฟ
มีของซ่อมปะของของซ่อมหน่อย
ตีลิงที่ตีลิง
มันอยู่เยอะมึงต้องไปก่อน มันอยู่เยอะ
น้ำหนึ่งตรงนั้นมึงคัน ตรงบ้านดีเคท
เดี๋ยวจันทร์อังคารชุบเองจันทร์อังคารชุบเองจันทร์อังคารชุบเอง ต่อยเลยครับหมอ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  ไอ้ชุบไม่ได้เหรอ รีบไปนะรีบไปนะรีบไปนะรีบไปเอารถนะ